แก้มเด็กกำพร้าพ่อแม่ต้องอยู่กับป้า แม้ใจยังคอยโหยหาความรักจากพ่อแม่ที่จากไป แก้มเป็นเด็กขยัน
แก้ม
ช่วยงานบ้านทุกอย่าง เพราะแม่เคยสอนไว้ แม้บ้านป้าจะเงียบเหงาไร้ความรัก แม่อาศัยอยู่กับป้า แต่แก้มไม่เคยได้รับความรัก เพราะป้ามีลูกอยู่แล้ว เลยไม่สนใจแก้มมากนะ แก้มโตขึ้น จบม หก พร้อมความหวัง เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานและชีวิตใหม่ แก้มทำงานโรงงาน ขยันอดออม ใช้ชีวิตเรียบง่าย เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า ด้วยความขาดความอบอุ่น แก้มมีแฟนเพื่อเติมเต็มหัวใจ แต่กลับต้องเจ็บปวดเพราะแฟนนอกใจ แต่แก้มไม่หมดหวัง เชื่อว่าจะมีคนรักจริง สุดท้ายแฟนคนใหม่ก็ไม่ต่างจากคนก่อน แก้มตัดสินใจโสด เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย พร้อมสร้างตัวเองอย่างมั่นคง ผ่านมา สี่ ปี แก้มเรียนจบและได้ทำงานในบริษัทใหญ่ เปิดทางสู่อนาคตที่สดใส แม้จะมีผู้ชายหลายคนเข้ามาจีบแก้ม แต่มีเพียงคนเดียวที่เธอเริ่มสนใจ แม้จะยังลังเลในใจอยู่ พลเป็นผู้ชายหน้าตาดี นิสัยอบอุ่น ที่ช่วยเหลือ สาวๆทั้งออฟฟิศก็เลยพากันรุมจีบ พลเติบโตมากับแม่เพียงสองคน แม่เลี้ยงเดี่ยวที่รักลูกสุดหัวใจ ตั้งแต่พลอายุแค่สองขวบ หลังเลิกงานพลไม่เคยไปไหน นอกจากแวะตลาด ซื้อของกลับบ้านให้แม่เสมอ พลเป็นคนดี ช่วยทุกคน แม้แต่แม่บ้านในบริษัท แก้มเองก็เริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา จากแค่ถือของให้ พลก็ทำให้แก้มอบอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้ จนเพื่อนร่วมงานพากันอิจฉา ชาเขียวแก้วเดิมที่พลซื้อให้ทุกวัน มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่มันคือความใส่ใจที่แก้มไม่เคยได้รับมาก่อน แม้จะมีผู้หญิงเข้าหา พลกลับปฏิเสธ พร้อมบอกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว นั่นทำให้แก้มเริ่มเปิดใจ แก้มตกลงคบกับพล ความรักครั้งนี้ไม่มีเรื่องนอกใจ ไม่มีการทำร้าย มีแค่ความเข้าใจและจริงใจให้กัน ผ่านมาสองปี พลขอแก้มแต่งงาน เธอตอบตกลงทันที เพราะเขาคือผู้ชายที่ดีที่สุดที่เธอเคยเจอมา แก้มย้ายเข้าไปอยู่กับพลและแม่ทุกอย่างราบรื่น แม่สามีต้อนรับแก้มอย่างอบอุ่น เหมือนลูกแท้ๆ หนึ่งเดือนต่อมาแก้มตรวจพบว่าท้องทุกคนดีใจ โดยเฉพาะแม่สามีที่เฝ้ารอหลานมานานแสนนาน แม้จะรักงานมาก แต่แก้มจำใจลาออก เพราะพลและแม่อยากให้ดูแลตัวเอง และอยู่เป็นเพื่อนแม่ที่บ้าน เมื่อท้องเริ่มโต พลคอยดูแลไม่ห่าง ทั้งพยุง ทั้งนวด ทั้งลูบท้องให้ เหมือนกลัวเธอจะเจ็บแม้แต่นิดเดียว แก้มรู้สึกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง มีทั้งสามีและแม่สามีที่ดี คอยดูแลเธอด้วยความรักและอบอุ่นใจ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง แก้มคลอดลูกชายตัวจ้ำม่ำ แข็งแรงดี ทุกคนต่างน้ำตาซึมด้วยความดีใจ แม่สามีไม่ห่างสักวัน คอยสอนคอยดู คอยอุ้มลูกให้แก้มด้วยความรักเหมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง ช่วงพักฟื้น แม่สามีดูแลแก้มอย่างดีทุกอย่าง เหมือนแก้มกลายเป็นลูกสาวอีกคนของเธอไปแล้ว ล้างขวดนม ซักผ้าอ้อม ทำกับข้าวให้ทุกมื้อ แก้มซาบซึ้งใจ เพราะไม่เคยมีใครดูแลแบบนี้ตั้งแต่พ่อแม่จากไป แต่บางอย่างแก้มกลับไม่เห็นด้วย เธอศึกษาวิธีเลี้ยงลูกจาก YouTube Facebook และหมอที่ทันสมัย แม่บอกว่าเด็กต้องจิบน้ำเล็กน้อยกันตัวเหลือง แต่แก้มถามหมอแล้ว หมอบอกว่าแค่นมก็พอ เพราะในนมมีน้ำอยู่แล้ว แม่บีบจมูกลูกทุกวัน บอกว่าดั้งจะได้โด่งแม้แก้มจะห้าม แต่แม่ไม่ฟัง แก้มได้แค่ถอนหายใจเบาๆ เวลาลูกร้องไห้ ทั้งที่กินนมครบตามหมอสั่ง แม่กลับบอกว่ายังไม่อิ่มจนแก้มเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง ครั้งหนึ่งแม่แย่งลูกไปป้อนนมต่อหน้าต่อตา ทั้งที่แก้มอธิบายว่าเด็กร้องเพราะยังไม่ได้จับเลยไม่ใช่เพราะหิว แก้มไปปรึกษาพลแต่พลกลับพูดว่าแม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อน ทำไมไม่เชื่อฟังแม่ น้ำเสียงที่ทำให้ใจแก้มเจ็บยิ่งกว่าเดิม แก้มได้แต่นั่งร้องไห้ไม่มีใครอยู่ข้างเธอเลย แม้แต่พ่อของลูก เธอรู้สึกเหมือนตัวเองปกป้องลูกไม่ได้เลย อาการซึมเศร้าหลังคลอดเริ่มชัดเจนขึ้น แต่พลกลับว่าเธอเป็นบ้าดุด่าด้วยคำพูดไร้เยื่อใย ผ่านไปสามเดือนแม่สามีป้อนกล้วยบดให้ลูก พร้อมพูดว่าแม่ก็เลี้ยงพลมาแบบนี้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แก้มอธิบายอย่างใจเย็นว่าทารกยังย่อยไม่ได้ ควรกินแต่นม แต่แม่ไม่ฟังสักคำ เหมือนเธอไม่มีสิทธิพูดอะไรเลย แก้มบอกพลด้วยความหวังแต่กลับโดนด่าซ้ำ แม่เลี้ยงฉันมาแบบนี้ ทำไมเธอถึงมีปัญหาไม่จบสักที และวันที่น่ากลัวก็มาถึงลูกตัวร้อนจัดไม่ถ่ายมาสองวัน แก้มตกใจสุดขีด รีบเช็ดตัวให้ลูกด้วยมือที่สั่นเทา แม่รีบแย่งลูกจากมือแก้ม บอกว่าแก้มดูแลไม่ดี พลก็พูดซ้ำเติม ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่นะห้องฉุกเฉินหมอบอกชัดว่าเด็กลำไส้อุดตัน ใครให้กินอย่างอื่นนอกจากนม พลตอบเสียงเบากล้วยบดครับ แม่เป็นคนป้อน หมอถอนหายใจทันที ดีที่ยังรักษาได้ บางเคสเสียชีวิตเลยนะครับ หมอพูดต่อ คุณแม่รู้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ห้ามแม่สามีไม่ได้ใช่ไหม หมอเข้าใจ เจอบ่อยมาก พลกับแม่ก้มหน้าด้วยความเสียใจ แก้มหันไปถามพลว่าจำได้ไหม ก่อนมาโรงพยาบาล คุณพูดอะไรไว้ แก้มพูดเบาๆ ทั้งน้ำตา เราเลิกกันเถอะ แม้พลกับแม่จะขอร้องให้แก้มอยู่ต่อ แต่แก้มไม่ยอมอีกแล้ว เธออดทนมามากพอ ต่อไปนี้เธอจะปกป้องลูกของเธอให้ดีที่สุด ความรักไม่ได้จบแค่คนสองคน แต่คือการเรียนรู้และเคารพหัวใจของทุกคนในครอบครัว ปัญหาครอบครัว ไม่มีบ้านไหนรอดพ้นได้ แต่สิ่งที่จะเยียวยาไม่ใช่คำว่าฉันถูกหรือเธอผิดหากแต่คือ การเปิดใจรับฟังและกล้ายอมรับในมุมมองที่ต่างจากเรา เพราะเมื่อทุกคนยึดแต่ความคิดของตัวเอง สิ่งที่พังลงไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ แต่คือบ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นเพียงหลังคาที่ไม่มีใจอยู่ร่วมกันอีกต่อไป ครอบครัวจะอยู่รอดไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะทุกคนพร้อมจะฟังกัน แม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบช่องน้องถิงถิง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองจะไม่พลาดละครสนุกๆแน่นอนค่ะ